มากันจนถึงคันที่ สามสิบ จนได้ครับผมสำหรับ Need for Speed Heat ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Need for Speed Heat นะครับผมเหลืออีกเพียงประมาณร้อยคันเท่านั้น <laughs> สำหรับคิวรถในวันนี้นะครับก็คือ Golf GTI คันนี้ครับผม นี่หน้าตาดูบ้านๆนะแต่อาจจะแฝงไปด้วยพิษสงอีกคันหนึ่งของวันนี้นะครับผมก็คือ Land Rover Defender นะครับ คันนี้นี่ผมคิดว่ามันก็คงจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับคงไม่ได้ไปแต่งอะไรมันมากหรอกเปลี่ยนมงเปลี่ยนแม็กอะไรนิดหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมซื้อรถกันก่อนเลยแล้วกัน ซื้อครับ ซื้อแล้วก็กดออกอ่าผมเรียนรู้แล้วผมเรียนรู้แล้วนี่ สำหรับคลิปวิดีโอหน้าเนี่ยนะครับผมเป็นรถรุ่น Subaru Impreza คันนี้นะครับผมเป็นคนละรุ่นกับที่เราแต่งไปในคลิปที่แล้วนะ นี่ นะครับผมแล้วก็อีกคันนึงเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม สาม นะครับคันนี้นี่ผมว่าเดือดแน่นอน <laughs> ผมว่าเดือดแน่นอนเพราะฉะนั้นสำหรับสองคันนี้นะครับก็ใครที่มีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับผมผมจะได้รู้จักรถคันนี้มากขึ้นนะครับ เออคันนี้นี่ผมว่าเดือดแน่นอนนะครับ บี เอ็ม เอ็ม สาม เนี่ย ทุกคนเรามาเริ่มจากคันนี้กันก่อนเลยครับผม Golf GTI Golf GTI คันนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้จะแต่งไปแนวไหนนะเดี๋ยวเออใช่มีคนคอมเมนต์ว่าคิดถึงรถสีเขียวอ่ะงั้นคิดถึงรถสีเขียวเดี๋ยวผมจัดให้นะครับเดี๋ยวเราจะทำคันนี้เป็นสีเขียวกัน สีเขียว อ่าเขียวไหนดีวะ เขียวนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะทำเป็น เขียวเหลือบๆแบบนี้ เดี๋ยวขอเพิ่ม brightness มาหน่อย เออ มันก็จะเป็นเขียวแบบ เหลือบๆหน่อยๆเมทัลลิก ประมาณนี้แล้วกันนะ คิดถึงสีเขียวผมจัดให้อ่ะ เยอะกดผิดโอเค save ผมรู้สึกว่าผมติดใจสีรถตระกูลนี้มากเลยครับผมสีรถที่แบบเป็นสีเหลือบๆเนี่ย <laughs> อ่าเดี๋ยวผมขอใส่เป็น Air Suspension ก่อนเลยแล้วกันนะครับผม นี่แล้วก็ อ่าโหลดอีก โอเค ประมาณนี้ body มา ผมว่าผมเริ่มจาก ดูรอบๆรถก่อน มี Speed Hunt นะครับโอ้โหหน้าตา หน้าหน้าเหมือนแบบใส่แมสพูดถึงใส่แมสนะครับผมช่วงนี้มีโปรโมชั่นซื้อแว่นแถมแมสนะครับก็ใครอยากได้แว่นสวยๆแบบนี้นะครับก็ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับผมใส่ Code DPNINE ลดอีกหนึ่งร้อยบาท งั้นเราคงจะได้จบกันที่อันนี้นะครับผม Alchemist โอเค ดู skirt ครับ skirt นี่ เอ่อ Speed Hunt Speed Hunt ไม่เข้าครับ skirt เดิมซะมั้งเนี่ย อันนี้แล้วกัน เข้ากับเซตพอดี ผมว่าผมเอาข้างหน้าออกดีกว่าวะมันดูแบบมันดูขัดขัดกับเซตยังไงไม่รู้ใส่เป็นของมันเอง นะครับ ใส่หน่อยก็ได้อะ จะได้เข้าเซตพอดีนะครับ ใส่รูระบายอากาศให้มันหน่อย สวยงาม ไฟท้าย เดี๋ยวค่อยก็ได้ เรามาดูบัมเปอร์หลังกันบ้างครับ เหมือนเดิมเลย <laughs> คันนี้นี่แต่งออกมายังไงก็น่าจะหน้าตาคล้ายๆกันหมดนะ คันนี้นะครับผมจำได้เลย คันที่ สามสิบ ครับผม ด้วยความมั่นใจนะครับ เพิ่งท่องมาเมื่อกี้ <laughs> diffuser ใส่นี้แล้วกันนะครับ เป็นตัวคาร์บอน ท่อก็เอาคาร์บอนไปนะครับ สปอยเลอร์ครับ สปอยเลอร์ สปอยเลอร์ เองก็ซิ่งดีเหมือนกันนะ ขอใส่สปอยเลอร์เดิมแล้วกันนะครับผม ช่วงนี้ผมรู้สึกว่าผมชอบรถเดิมๆยังไงไม่รู้ว่าแปลกๆนะเนี่ยผมเนี่ย เปลี่ยนแม็กครับผม สำหรับคันนี้นี่ผมไม่มีไอเดียเลยว่า จะใส่แม็กอะไรดีวะเนี่ยปวดหัวเลยเนี่ย เอ้า Connection lost เน็ตหลุดเหรอ ชิบหาย เฮ้ย ผมเจอแม็กแล้วครับผม บี บี เอส ใช่ครับ เน็ตผมหลุดจริงด้วย โอ้โห หลุดแต่เช้า เรียบร้อย เฮ้ย มันก็ดูดีขึ้นมานะ ผมว่า แต่ผมว่าผม <coughs> อยากจะลดสีดำตรงนี้ออกไปหน่อยวะ เนี่ย ถ้ามันเป็นสีขาว เอ้ย ไม่ใช่ ถุย ถ้ามันเป็นสีเขียวน่าจะดีกว่าปะ สมมติผมใส่ของเดิม เฮ้ย ผมว่าของเดิมก็สวยนะ แล้วก็ใส่อันนี้แทนครับ สีแม็ก จริงๆ สีแม็กสีนี้มันก็สวยอยู่แล้วนะ คาลิเปอร์ จี ที ไอ เปลี่ยนครับ เราใส่เป็น เอ่อ สต็อปเทค สี สีใกล้เคียงกับรถ เดี๋ยวนี้นี่เราเลือกคาลิเปอร์จากสีรถแล้วนะครับ รถสีอะไรเราก็จะใส่คาลิเปอร์ให้มันสีใกล้เคียงกับรถ <laughs> เรียบร้อย เรามาดู สีแม็กกันบ้างครับ ผมว่าอย่าไปเปลี่ยนมันเลยครับ สีนี้สวยแล้วนะผมว่า เอ้ย ขอใส่สปอยเลอร์นี้แล้วกัน โอเค เสร็จแล้วครับผม เรามาดูคันต่อไปดีกว่าครับผม คันนี้นี่ผมว่าค่อนข้างที่จะเป็นปัญหากับผมนะครับ ผมไม่เคยเห็นผ่านตาเลยนะ ผมไม่เคยเห็นแบบ เออว่ามันจะแต่งออกมาเป็นยังไงวะ เดี๋ยวผมขอดู เรามาดูของแต่งกันดีกว่าครับผมทุกคน ดูอะไรก่อนดีวะ ยาง ยางนี่ใส่ Speed Hunter มาให้เลยนะครับ โอเค เราปล่อยมันเป็นยางเดิมนี่แหละ จะแต่งยังไงดีวะเนี่ย ยังไงก็ต้องแต่งนะครับ โอ้โห คาน โอ้อย่างเท่ ใส่เลย นี่ครับ front bumper นี่เลยสีแดงเข้ากันเข้ากัน ผมว่าผมอาจจะได้โหลดเตี้ยอีกแน่เลยว่ะคันนี้นี่ โดนด่าแน่เลย โอ้ ไฟหลายดวง Speed Hunter ฝากระโปรง เอ้ย ฝากระโปรงดูแบบเพียวลมขึ้น ใส่เลย จัดไป อ่า อะไรต่อ นี่ครับ ล้อ ล้อ ซุ้มล้อ โวย อารมณ์เหมือน Liberty Walk ของคันนี้เลยนะเนี่ย ใส่แม่งเลย จะออกมาเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ใส่ Speed Hunter แล้วกันนะ รู้สึกว่าจะโอเค นี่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  ใส่ไป เซตเดียวกัน ไฟท้าย ไฟท้าย ไฟท้ายเดิมก็ได้ บัมเปอร์หลัง เอ้ย ได้อยู่นะ เอาไอ้ ไอ้นี่ออกไป นี่กลายเป็นอย่างนี้ ท่อ นี่เลยครับ ท่อมีแบบแอบซิ่งเล็กๆ ทะเบียน สามเอ็ดครับ สามเอ็ดแล้วครับ อ่า มีอะไรครับ หลังคา โอ้ เอาออก เอาเข้า เอาออก ผมว่าเอาออกดีกว่า แล้วใส่ไปอันนี้แทน เฮ้ย ดูดีขึ้นมานะ จริงๆรถมันก็ดูดีของมันอยู่แล้วนะ ใส่กระจกเดิมแล้วกัน เรามาดูแม็กกันบ้างครับ ผมไม่รู้เลยว่าผมจะใส่แม็กแบบไหนดีเนี่ยแม็กผมเลือกใส่เป็นตัวนี้แล้วกันนะครับผม น่าจะดูแข็งแรงดีเหมาะกับรถนะครับผม อันที่ เก้าสิบสองจำไว้ ผมอยากรู้ว่ายางมันเล็กได้แค่ไหน ผมขอลองหน่อยนะ อุ้ย ก็เกินไปนะ บางทีอะ <laughs> คาลิปเปอร์ โอ้โห มองไม่เห็นเลยครับ โอเค ล้อหลังครับ เราลองทำสีล้อกันบ้างครับ ว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้คือสีตรงไหน เยสเค อ่าถ้าผมจะทำสีขาว เป็นไม่ใช่ไม่ใช่สีโครม ก็สวยนะใส่สีโครมเลยแล้วกันนะ เออ เหมือนล้อแบบล้อกระทะอะฮะ ผมอยากให้มันมีอันนี้แล้วว่ะมันดูแบบสมส่วนดี โอ้ สีเนี่ย <laughs> สีรถผมก็ไม่รู้จะเลือกเป็นสีอะไรดีนะครับผมผมก็คิดว่าอันนี้มันน่าจะเข้ากับรถที่สุดนะครับ เป็นแบบว่ารถ รถนักท่องเที่ยวพาคนไปดูพีระมิดอุ๊ย อะไรวะเนี่ย <laughs> สำหรับรถคันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นหนึ่งในรถในเกมนะครับซึ่งเขาทำมาแล้วเราเราก็เอามาเล่นซะหน่อยนะครับผมไหนๆก็เขาก็ทำมาแล้วนะครับผมเราจะได้แต่งรถกันครบทุกคันด้วยครับทุกคนสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ